สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นลายผีเสื้อน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆ นี่ค่ะ ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆเลยนะคะ อาจจะใช้อุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ก็จะเป็นลักษณะตัวผีเสื้อนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นก็นิดเดียวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์วันนี้อาจจะมีเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้นะคะริบบิ้นนะคะ ตาละคังนะคะ เบอร์สองค่ะ จะเป็นแบบพิมพ์ลายแล้วก็เป็นแบบสีพื้นนะคะ กรรไกรไม้บรรทัด เหรียญบาท ตัวนี้นะคะก็จะเป็นนะคะเกสรดอกไม้ปลอมนะคะ ลูกปัดค่ะ แล้วก็ปืนกาวค่ะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะ ออกมาเป็นแปดเส้นนะคะ จะเป็นสี่คู่นะคะ คู่แรกนะคะ คู่แรกนี้นะคะ จะเป็นขนาดนะคะ หกจุดห้า เซนค่ะ คู่ที่สองค่ะ ห้าจุดห้า เซนค่ะ คู่ที่สามค่ะ ห้า เซน และคู่สุดท้ายนะคะ สี่จุดห้า เซนค่ะ เราจะไล่ลำดับนะคะ ความยาวนะคะ ให้สั้นลงเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เวลาเราทำคู่แรกนี้ หกจุดห้า คู่ที่สอง ห้าจุดห้า เซน คู่ที่สาม ห้า เซนนะคะ แล้วก็คู่สุดท้ายนี่นะคะ สี่จุดห้า เซนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เราจะจับสองเส้นนะคะ เอามาประกบกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนตรงนี้นิดนึง เราจะจับสองเส้นนะคะ ประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วเรานะคะจะพับเขาลงมานะคะ แต่เราไม่กดนะคะ พับลงมาเบาๆแบบนี้เราไม่กดตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราจะตัดนะคะ ช่วงตรงนี้นะคะ ตัดโค้งตรงช่วงที่เป็นมุมแหลมตรงนี้ตัดออกค่ะ ให้เขาเกิดความโค้งนะคะ ให้ออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ เราจะตัดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ที่เราตัดนี้นะคะ เพื่อจะให้กลีบของผีเสื้อให้ดูกลมกลืนธรรมชาตินะคะ ไม่เหลี่ยมเกินไปนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะ เราจะตัดทั้งหมดทั้งสี่คู่เลยค่ะ ก็จะพับครึ่งนะคะ แบบนี้นะ แล้วจับให้ตรงกันนะคะ แล้วก็จะตัดตรงมุมเขานะคะ ให้เกิดเป็นโค้งมุมแหลมนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสี่คู่เลยค่ะ คู่ที่สองนะคะ แล้วก็วางไว้ก่อนนะ คู่ที่สาม ก็จะพับอย่างนี้นะคะ แต่เราไม่กดตรงด้านโค้งนะคะ แล้วก็ตัด ตัดทั้งสองมุมเลยค่ะ แบบนี้นะ คู่ที่สี่นะคะ คู่แรกกับคู่สุดท้ายอันนี้เราจะใช้แบบพิมพ์ลายนะคะ แต่นี้อยู่ที่เพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆจะใช้สีแบบตัดสีกันหรือว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทากาวไว้ก่อนนะคะ โดยเริ่มจากอันแรกนะ เวลาเราทากาวเราจะทาตรงปลายตรงนี้นะคะ เราจะใช้ปืนกาว แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีปืนกาวเนี่ย อาจจะใช้เป็นเทปสองหน้าก็ได้นะคะ เราจะปืนกาวหยดไว้นี้นิดนึง แล้วก็กดไว้นะคะ เวลากดระวังร้อนนะคะ ปืนกาวก็ร้อนอยู่นะเพื่อนๆ เนี่ยร้อนนะคะ ใช้ความระมัดระวังนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ เราจะกดเขาไว้อีกนิดนึง เพราะว่าถ้าไม่กดจนเขาแห้งเนี่ยมันจะเด้งนะคะ เราจะทำอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ติดตรงปลายนะคะ กาวนะคะ หยอดลงไปนิดนึง แล้วก็กดปลายให้มาเจอกันนะคะ แบบนี้แต่ตรงโค้งเราไม่พับนะคะ ตรงโค้งนี้ไม่พับนะ แล้วบีบไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวริบบิ้นมันจะเด้งคืนนะคะ กดไว้นิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวริบบิ้นมันเด้ง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตทำทั้งหกเส้นที่เหลือก่อนนะคะ กลีบสุดท้ายนะคะ กดไว้นิดนึงนะ ไม่งั้นริบบิ้นมันเด้งออกนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราได้ทั้งหมดแปดกลีบแล้วนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆต่อไปนะคะเราจะใช้ริบบิ้นสีเหลืองนะคะเราจะทำตรงฐานเขานะคะฐานของตัวผีเสื้อนะคะเพื่อนๆริบบิ้นเส้นนี้เราจะใช้ความยาวยี่สิบห้าเซนค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำเหรียญบาทนะคะ มาวางแบบนี้นะ เราจะนำปลายด้านหนึ่งนะคะ วางเฉียงลักษณะนี้ให้ ตัวปลายริบบิ้นนะคะอยู่ตรงกึ่งกลางของเหรียญบาทด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วจับกดไว้ลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราพับอ้อมไปด้านหลัง นะคะ พับอ้อมไปด้านหลังในลักษณะนี้ค่ะให้เป็นเส้นตรงด้านหลัง แล้วพับทบมาด้านหน้า ให้ขอบ ให้ขอบของริบบิ้นเรานี่นะคะชนอยู่ตรงมุมแหลมที่ที่อยู่เส้นล่างค่ะ มันจะทับกันพอดีแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราจะพับขึ้นให้ แนวตรงนี้นะคะ เป็นแนวเดียวกับริบบิ้นเรานะคะด้านข้างเห็นไหมคะจะพับขึ้นมาแนวเดียวกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพับลงมาแนวด้านข้างของริบบิ้นก็จะเป็นแนวเดียวกับเส้นขนานกับด้านข้างนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแนวขนานกันลงมาแบบนี้นะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจน สุดปลายของริบบิ้นเลยค่ะ พับไปพับไปเรื่อยๆนะคะให้ ตามแนวขนานแบบนี้นะคะ พับลงตอนนี้อันนี้ก็พับขึ้นก็ให้ขนานกันเห็นไหมคะขนานอันนี้ก็พับลงก็ให้ขนานลงนะคะ จะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พับขึ้น แล้วก็พับลงค่ะ แบบนี้นะขนานไปเรื่อยๆสุดท้ายนะคะพอเหลือริบบิ้นนิดเหลือปลายริบบิ้นแค่นี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะ ไม่ไม่เกินไม่เกินขอบของด้านล่างนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องสอดปลายริบบิ้นนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะให้สั้นเข้ามานิดนึงเห็นไหมคะสั้นเข้ามานิดนึง ไม่ถึงขอบด้านนี้นะคะเพราะเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการสอด ปลายริบบิ้นเข้าไปแบบนี้ค่ะ เพื่อเก็บปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะคะเราจะสอดเข้าไปเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาติดกาวกันนะคะโดยที่เราจะใช้คู่แรกก่อนนะคะที่ความยาว หกจุดห้า เซน แล้วก็ ห้าจุดห้า เซน ห้า เซนแล้วก็ สี่จุดห้า เซนไล่ขนาดค่อยๆสั้นลงมาเรื่อยๆนะคะเพื่อที่เราจะมาประกอบตัวกันนะคะแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มจาก หกจุดห้า ห้าจุดห้า ห้า เซนแล้วก็ สี่จุดห้า เซนค่ะเดี๋ยวมาทำนะคะ เวลาเราได้ ฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะติดเราจะเอามุมแหลมนะคะมุมแหลมของฐานเนี่ยอยู่ด้านบนลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะ ทากาวไปก่อนด้วยเลยนะคะทากาวไปตรงกลางนะคะใกล้ๆมุมแหลมนะคะตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะเราจะทากาวแบบนี้แล้วนะเสร็จแล้วเราจะเอาริบบิ้นที่ยาวสุดนะคะแปะลงไปเลยค่ะ เราจะให้เหลือเห็นมุมแหลมไว้นิดนึงตรงนี้นะคะ แปะไปเลยนะแบบนี้นะกดไว้นิดนึงค่ะ เสร็จแล้วทากาวต่อ ทากาวต่อ คู่ของเขานะคะที่เป็น หกจุดห้า นะคะเราจะมาแปะด้านข้าง แบบนี้ค่ะ เราจะมองเห็นตรง แหลมของสีเหลืองตรงนี้นะคะที่เป็นฐานนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะเราจะต่อด้วยคู่ที่สองเลยค่ะเราก็จะทากาวนะคะ ทากาวลงไป ความยาวต่ออันที่สองนะคะเป็น ห้าจุดห้า นะคะ เราจะแปะเหลื่อมกันลงมานิดนึงนะคะ แปะเหลื่อมลงมานิดนึง แบบนี้นะ ให้เหลื่อมลงมานิดนึง แล้วก็ทากาวเพิ่มค่ะ แล้วก็ คู่ของเขานะคะที่เป็น ห้าจุดห้า เซนนะคะ เราก็จะเหลื่อมลงมาเหมือนกันนะคะ ก็คือเราจะแปะเหลื่อมลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วทากาวค่ะแปะคู่ที่สามค่ะ คู่ที่สามก็จะเป็นขนาดที่เป็นความยาวห้าเซนค่ะ เสร็จแล้วอีกเส้นหนึ่งแปะเลยนะคะ อย่าลืมให้มันเหลื่อมลงมากันเรื่อยๆนะ ได้แบบนี้แล้วนะคะตอนนี้เราจะมาติดคู่สุดท้ายนะคะ คู่สุดท้าย เราก็จะเหลื่อมลงด้านล่างค่ะ สองมุมเลยนะคะ เวลาจับอาจจะต้องระวังเรื่องการร้อนมือนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากาวร้อนมันก็มีความร้อนอยู่นะคะ รอกาวแห้งสักนิดนึงนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราจะติดเกสรก่อนค่ะ เราก็จะทากาวตรงกลางค่ะ ทากาวเยอะๆไว้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะติดเกสรพร้อมกับลูกปัดเลยค่ะ จับนะคะ สองเส้นนะคะ วางไปตรงกลางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลูกปัดเข้าไปนะคะ เพื่อแทนตรงลำตัวของผีเสื้อเขานะคะ เราก็กะตำแหน่งใส่ลูกปัด ตรงช่วงกึ่งกลางนะคะ ให้เป็นลักษณะลำตัวของเขานะคะ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เป็นการทำไม่ยากนะคะ เราก็จะได้นะคะ เหรียญโปรยทานผีเสื้อน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆนะคะ นิดเดียวเองด้วยค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลย นี่นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ